สวัสดีครับ FC สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแอมเลาะทุ่งครับ FC เมื่อนี้สิพาเดินทางมาติดตามตัวเลขกับนาหน่ยอีกครั้งหนึ่งเนาะครับ FC เนาะเป็นผู้ที่มีเส้นครับ นาหน่ยของเฮานี่เพิ่นเดินมาทำบุญครับ มาทำบุญอยู่ที่วัดสะประสานสุขครับ FC อยู่ ทางจังหวัดอุบลเนาะครับเนาะวัดเจจิดังครับหลวงปู่มีเนาะครับ FC เนาะเพิ่นมาทำบุญครับ ตกกลางคืนมาฝันเห็นเรือสุวรรณหงส์ใหญ่ครับนี่ล่ะเรือนี่ล่ะครับ FC เนาะ ฝันเห็นเรือใหญ่ครับ แล้วก็เห็นเลขอยู่ข้างเรือครับเห็นตัวเลขอยู่ข้างเรือตัวแดงเนาะครับเนาะตัวสีแดงจึงคืงเพิ่นว่าแดงจึงคืงเลยมั่นใจครับว่า สงสัยสิเป็นภูมิเจ้าที่เจ้าทางมาให้โชคใหญ่ล่ะครับหรืออาจจะเป็นหลวงปู่เนาะครับเนาะอุ้ยเว้ามากกว่าขนคิงลูกครับอันนี้เป็นกุฏิครับกุฏิหลังเก่าครับของหลวงปู่เจจิดัง เมืองอุบลครับ FC เนาะเมืองอุบลครับเป็นหลังเก่าของเพิ่นครับที่เพิ่น อยู่นี่เนาะครับเพิ่นได้มรณะไปแล้วล่ะครับ FC นาหน่อยเพิ่นมาทำบุญครับได้เลข3โตวครับสิเป็นตัวใดเด้อครับ FC เนาะเดี๋ยวบ่าวแอมบ่ทงสิพาไปสอบถามนาหน่อยของเฮาครับถ้าอยู่ทางพุ่นล่ะครับ FC อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแอมเลาะทุ่งนำเด้อครับไปรับชมกันครับ
สวัสดีครับน้าหนุ่ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับนาหน่อย
สวัสดี
สวัสดี
ครับสวัสดี
ครับสวัสดี
ค่ะน้าหนุ่ย
ครับ
ครับ
สวัสดี
ครับผม
FC
ค่ะ
น้าหนุ่ยมาทำบุญอยู่ที่วัดใช่ไหม
มาทำบุญครับ
ทำไมถึงได้มาทำบุญที่วัดสระประสานสุข
อ๋อ ก็ แบบ อยากจะทำบุญเนี่ยครับ อยากจะทำบุญกับญาติพี่น้องก็พาไปทำบุญกัน มาเที่ยวด้วยนะครับ
อืม อืม
มาเที่ยวด้วยกับญาติพี่น้องเนี่ยนะครับ มาไหว้พระมา
มา
เที่ยว ทำบุญทำทานอย่างเงี้ยแหละครับ
ครับ
มากับญาติพี่น้อง
อืม
ครับผม ก็ มาไหว้พระ มาไหว้พระที่วัดอะไรนะวัด
วัดสระประสานสุข
ครับผมวัดสาประสานสุขเลยครับ
เพิ่นอาจจะ
หรือวัดบ้านเมืองที่อุบลเนี่ยครับ
บ่รู้จักชื่อเนาะเพราะมันเป็นคนสระบุรีครับผมท่านผู้ชมเป็นวัดเกจิอาจารย์ดังครับผมเป็นหลวงปู่มี
ครับผม ครับ
หลวงปู่มี
เนาะ
ครับก็มา
เกจิสาธุสาธุสาธุลูกหลานมีโชคมีลาภเด้อครับ
ครับ ก็มาไหว้พระเนี่ยนะครับ
อืม
ครับ มาไหว้พระ
มาครับ
ดู อยู่ที่เรือใหญ่เลยครับ
อื
ดูเรือ
ม
เหมือนอยู่บนสวรรค์เนี่ยครับ เรือใหญ่เหมือนทำอยู่บนสวรรค์เนี่ยนะครับ
อ๋อ
ก็ไปไหว้ ตกตอนกลางคืนมาฝันครับผม ฝันว่าจะไปขึ้นเรือ ไปนั่งอยู่บนเรือนี่นะครับ
ครับผม
ที่เขาพายเรือไปนั่งอยู่บนเรือเขาก็เดินไปเดินมาอยู่เนี่ยครับ อยู่บนเรือ
ครับ
เรือก็ลำเรือก็ลำเนี่ยนะครับ ลำใหญ่นะครับ
ครับผม
ลำใหญ่ขึ้นเป็นร้อยคนก็ยังขึ้นสบายสบายนะครับ
ครับ
เรือลำใหญ่
คือน้าหนุ่ยมาทำบุญที่วัด
ครับ
พอกลับไปแล้วก็ฝันเกี่ยวกับวัดที่นี่
กลับไปก็ฝันเลยครับผม
อ๋อ อืม
ฝันไป
เอา พูดเลยนะหนุ่ย
ครับ ก็ฝันไปอยู่บนเรือนะครับขึ้นเรือไปเดินไปเดินมาอยู่บนเรือ
ครับครับผม
ก็ถามโอ้เรือลำนี้เราในนี่ใจมันทำไมมันใหญ่จังเนาะ เกิดมาไม่เคยพบไม่เคยเห็นนะมันใหญ่
อืม
มันใหญ่เกินมันใหญ่เกินนะครับ
ครับ
ใหญ่จริงๆนะว่าเป็นเขาเอิ้นเป็นหยังฮึบ่าวแอมเป็นโบสถ์เด้เนาะ
ครับ
ครับ
เป็นโบสถ์
แม่นครับ
ครับ
เป็นโบสถ์ครับ
แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดเป็นรูปเรือเลยครับ
เป็น
เป็นรูปเรือสุวรรณหงส์ใหญ่ครับผม
ผม อืม
ขอบคุณครับ
แม่นอยู่
ครับ
น้าหนุ่ยฝันเกี่ยวกับว่าได้มาขึ้นเรือที่นี่
ครับผม
เป็นเรือลำนี้
ได้รับเนี่ยแหละครับ
แล้วในความฝันนั้นมันพายไปได้ไหม
ในความฝันนี่มันพายไม่ได้ครับผมมันแบบ
อ๋อ
เขามีเอาไว้โชว์อย่างเงี้ยครับ
อื
เอาให้
ม
แขกไปใครมามาขึ้นอยู่บนเรือนะครับ
อืม
ขึ้นเที่ยวขึ้นดูอะไรพวกเนี้ยนะครับ
อืม
แต่นั่นก็มีโบสถ์มีอะไรอยู่บนเรือนะครับมีโบสถ์มีอะไรอยู่ให้คนมากราบไหว้พระนะครับ
อ๋
อืม
มีอะไร
อ
ครับครับ
มีอยู่บนเรือเนี่ยครับแขก
ในความฝันกับ
ใช่
เหมือนตัวจริง
ครับก็เหมือนกับของจริงเนี่ยครับ
ครับ
อืม
แขกไปใครมาเขาก็มาไหว้พระ ไปจุดธูปจุดเทียนอะไรพวกเนี้ยอยู่ข้างในวัดอยู่บนเรือนะครับ
ครับครับผม
ตอนนี้ก็อยู่บนเรือพอไหว้พระอะไรตรงนี้เสร็จ เที่ยวเสร็จ หนุ่ยก็พาญาติพี่น้องลงเรือครับ ก็พากันลงเรือ ด้านหนุ่ยไปมองเห็นค่ายอยู่ข้างเรือด้านมาเห็นเลข3ตัวครับผม
โอ้
เห็นเลข3ตัวแดงจึ้งครึ่งเลยอยู่ข้างเรือนะครับ
มันไม่ใช่เป็นเบอร์เรือบ่
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่น้าหนุ่ยเห็นครับเห็นอยู่ข้างเรือนะครับเป็นเลข3ตัวตัวแดงตัวสีแดงเลย ตัวสีแดงเลยครับ
อืม
ครับ
ก็ไอ้ เลขมันก็เป็นเลขไอ้นั้น195กับ3ตัว
195
ครับเห็นเป็นในตัวเลข195แดงจึ้งครึ่งอยู่ข้างเรือนะครับ
ครับผม
โอ้แดงจึ่งครึ่งเลย
ครับ
ครับผม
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 สงสัยจะมีใครเห็นมั่งก็ไม่รู้นะครับ แต่น้าหนุ่ยเห็นครับแต่น้าหนุ่ยเห็นแต่มันก็เดี๋ยวว่าดวงใครดวงมันเนาะครับ
อืม
ครับ
ดวงใครดวงมันโชคใครโชคมันนะครับ
บ่แม่นเบอร์เรือแล้วเนาะบ่าวแอมเนาะเพอเพิ่นเฮ็ดเป็นในวัดเพิ่นก็เฮ็ดคล้ายๆว่าเป็นโบสถ์ล่ะครับผมเป็นโบสถ์แต่ว่าเฮ็ดเป็นรูปเรือสุวรรณหงส์ใหญ่ครับผมมันจะบ่มีเบอร์ดอกแต่ว่ามันก็สิอยู่ที่ดวงของแต่ละคนเราเนาะบ่าวแอมเนาะไผสินิมิตไผสิฝันเห็น
ครับผมเพิ่นบอกครับ ครับครับพอเทืองครับผมแม่นครับ
อืม
จุดเทียบ
เห็นสามตัวเลยใช่ไหม
เห็น3ตัวเลยครับแดงเที่ยงครึ่งเลย
ว่าแดงจึ้งครึ่งเลยบ่าวแอม
ครับ
ครับ <chuckles>
แดงจึ้งครึ่งเลย
อืมไอ
แดงจึ่งครึ่ง
อันนี้มันก็แล้วแต่นะครับโชคใครโชคมันเนาะ
อืม
ถ้าเกิดน้าหนุ่ยถูกตัวนี้ออกมาน้าหนุ่ยก็จะมาทำบุญอีกครับผม จะมาทำบุญ
อืม
ใช้เลขชุดเก่าน่ะหน่อยอยู่ไส
ท้าวเวสสุวรรณ
หนึ่ง 195
อืม
อืม
195
อืม
เลขคลิปแรกท้าวเวสสุวรรณบอก82เนาะ
ครับผมครับ
ครับผม
อ๋อเป็นคลิปที่สองบ่นี่บ่าวแอมอ๋อ
ครับผม อันนี้คลิปแรกคลิปแรกนี่คือ82ครับ
อ๋อ
ฝันเห็นปู่ท้าวเวสสุวรรณเดินออกจาก จากรูปปั้นนะครับ
เอาบ่สู่ FC ฟังเนี่ยพอเที่ยงบ่ได้คลิปนั้น
ครับ
แล้วหนุ่ยก็ไปเที่ยวทำบุญนี่แหละครับ ไปเที่ยวด้วยตามวัดตามอะไรพวกเนี้ยครับ ก็ไปทำบุญทำทานก็ไปไหว้ปู่เวสสุวรรณนะครับ ปู่เวสสุวรรณ
อืม
ก็เห็นเลขครับผม ก็เห็นเลขไอ้2ตัวแต่มันไม่ได้3ตัวหรอกครับมันเป็นเลข2ตัว
ตัวไหน
82ครับผม
82
ครับผม82แล้ว ไอ้นั่นที่มีพ่อปู่มาบอกนะครับ ปู่ออกมาจากท้าวเวสสุวรรณนะครับ
มันเป็นปู่บ่ออกมาเลยบ่
ครับผมเป็น คนแก่ครับออกมาจากในร่างนะครับ
อ๋อกับปู่นะครับ
เป็น ครับผมเป็นออกมาแล้วก็มาคุยกันได้
ครับ
ไอ้คุยกัน นั่นก็แกก็บอกเลขให้ครับนั่นแหละครับ
82
ครับ
82 28ก็เล่นเอาครับ ตัดเอา
มา
แต่ว่าที่วัดนี่ที่น้าหนุ่ยเห็นที่บนเรือนี่ข้างเรือนี่เป็น1
195ครับผม ครับ
อันนี้ตัวแดงจึงคืง
ครับ
195 ครับตัวแรกครึ่งๆเลยตัวนี้
เลย
ครับ
แดงจึงคืง
เออ <chuckles> ก็ไม่รู้ใครเห็นมั่งแต่คือว่าความสัมผัสใครความสัมผัสมันนะครับเนาะ
ครับ
แล้วแต่ <chuckles> แล้วแต่ใช้วิจารณ
แล้วแต่ดวง
ตัวนี้ฝันเนาะฝันเป็นความฝัน
ดูเอา <chuckles> ครับผมฝัน
เป็นความฝันเห็นบ่ครับผม
ครับผม
ก็ไม่มีใครเห็นหรอกครับเพราะว่าน้าหน่วยฝันคนเดียว <chuckles>
ครับผมก็มาทำบุญเนี่ยครับแต่มามีทั้งของจริงมีทั้ง
ครับผม
นั่นนะครับ ของจริงก็มี ความฝันก็มี
อ๋อแต่ของจริงนี่เห็นบ่ที่มาทำบุญที่ถ้าทำบุญนี่เห็นบ่เห็นตัวเลขบ่
ฮะ ไม่ ไม่เห็นไม่เห็น
ไม่เห็น
แต่อยู่ในความฝันมันเห็นครับ เห็นในความฝัน
ในความฝันนี่เห็น
แต่ก็มาทำบุญจริงอยู่ครับ มาไหว้พระจุดธูปไหว้พระจริงอยู่ครับ
ครับครับครับ
ครับมันก็ฝัน หนุ่ยหนุ่ยก็ชอบฝันนะครับ
ครับผม
ครับ
นี่ล่ะเพิ่นจะเป็นรูปเรือสุวรรณหงส์ครับ
ครับเรือสุวรรณหงส์ใหญ่ครับผม
แมนเป็นโบสถ์
สาธุสาธุครับผม
บอกง่ายๆครับเป็นโบสถ์
ฝันดีครับเป็นเรื่องดีเนาะครับเนาะ
แมน
ตัวเลขของน้าหน่วยก็สิเป็น3ตัวกับ2ตัวครับเดี๋ยวสิให้แคปหน้าจอเนาะ
มีเลข2 ชุดครับผมชุดหนึ่ง3ตัวกับ159
ครับผม ครับน้าหน่วยครับขอบคุณครับน้าหน่วยครับขอบคุณครับ
กับเลขสุวรรณอันนี้ก็พ่อปู่สุวรรณภูมิอันนี้ก็พ่อปู่ท้าวเวสสุวรรณพอเที่ยงก็ได้โอ้เนาะนั่นเพิ่นบอกเพิ่นย่างมาคุยกับ
ขอบคุณครับ ครับ แคปหน้าจอไว้เด้อครับ FC เนาะ
เที่ยงบ่ได้คลิปตรงนั้นก็เลยถามพอดี
แคปหน้าจอครับงวดวันที่16มีนาคมพศ2568ครับ
จะเป็นรูปเรือสุวรรณ
ปู่ท้าวเวสสุวรรณนี่ก็คือ82ครับ
นี่
แล้วก็เรือสุวรรณหงส์ใหญ่ครับ FC 195 195ครับขอให้มีโชคกับน้าหนุ่ยสระบุรีของเฮาเนาะครับเนาะ
เป็นโบสถ์ครับผม นะครับผมเนาะเดี๋ยวไปฟังไปเบิ่งตัวเลขเดี๋ยวพอเที่ยงพี่น้อง
มื้อนี้อย่าเพิ่งไปไสครับอย่าเพิ่งไปไสครับ
ครับหน้า
บ่าวแอมเลาะทุ่งมีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐาน1 2 3 1 2 3รูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด กับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเลาะทุ่งกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเลาะทุ่งเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเลาะทุ่งก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ ครับ